สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าวันนี้กับดิฉันนิกสาละหรชัยดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์สมหมายอยู่ในสายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีนะคะอาจารย์
สบายดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อาจารย์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปรับฟังคำถามแรกกันเลยค่ะ
พลังงานคืออะไรคะ
ขอบคุณคำถามจากน้องเอนะคะ อาจารย์คะพลังงานคืออะไรคะอาจารย์
ไอ้เจ้าพลังงานเนี่ยเป็นผลของการกระทำของแรงที่เป็นเหตุทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อาจารย์พอยกตัวอย่างได้ไหมคะอาจารย์
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย รอบตัวเราเปลวไฟที่เผากาน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำให้เป็นไอน้ำซึ่งจะเกิดแรงดันไอน้ำนั่นเองค่ะหรือไม่แม้กระทั่งมนุษย์เราเนี่ยที่สามารถเดินได้เพราะมีพลังงานอยู่ในตัวนั่นเอง
ค่ะ อื ม อืมแสดงว่าพลังงานนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์พอจะบอกได้ไหมคะว่าพลังงานเนี่ยมนุษย์เริ่มใช้กันมานานหรือยังคะอาจารย์
อาจารย์ตอบได้เลยว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มใช้พลังงานมาตั้งนานแล้วค่ะคุณนิกษาเพราะว่าเริ่มจากมนุษย์ยุคหินที่นำไม้และหินเนี่ยมาเสียดสีกันจนเกิดเป็นพลังงานความร้อนและนำมาหุงต้มอาหาร
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งขยับมาอีกนิดนึงเนี่ยก็มีการสร้างกังหันวิทย์น้ำแล้วก็กังหันลมขึ้นมา
Cheers
หมายความว่าพลังงานเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ
อืมขอบคุณคำตอบจากอาจารย์สมัยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อค่ะ
คุณเคยประสบปัญหาไฟดับกลางคันหรือไม่ ไม่ต้องห่วง เพียงแค่คุณมีจักรยานของเรา เพียงแค่คุณปั่น ปั่น ปั่น แล้วก็ปั่น คุณก็สามารถผลิตพลังงานใช้เองได้
ตั้งแต่บ้านดิฉันใช้เครื่องนี้มาก็ไม่มีปัญหาเรื่องไฟดับอีกเลยค่ะ
สนใจติดต่อสั่งซื้อเบอร์ 0123456789
เรื่องเล่าวันนี้ 10:38 นยังอยู่กับดิฉันและอาจารย์สมหมายค่ะอาจารย์สมหมายคะยังอยู่ในสายอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ค่ะอาจารย์งั้นเราเริ่มคำถามที่สองเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมคืออะไรหรอคะ
ค่ะอาจารย์สิ่งแวดล้อมคืออะไรคะอาจารย์
เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ
ค่ะ
ประเภทแรกเนี่ยสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ
อืม
ซึ่งมันแบ่งออกมาเป็น2ย่อยๆเหมือนกันค่ะ คืออันแรกเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ หมายถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะพืชมนุษย์สัตว์
ค่ะ
หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันมีชีวิตนะคะ และอย่างที่สองเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ
ค่ะ
หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ดินลมฟ้าอากาศอะไรอย่างนี้
อืม อาจารย์คะแล้วอย่างที่สองล่ะคะอาจารย์
อย่างที่สองเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต
ค่ะ
เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ และเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปธรรมมาอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่น ถนนอาคารบ้านเรือนอะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ
หรือว่าแบบนามธรรม เช่นศาสนากฎหืมายการเมืองอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ ม เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่กับดิฉันนิกสาวลหฤชัยในรายการเรื่องเล่าวันนี้สวัสดีค่ะ